สักหน่อยสักหน่อย โอเค ตอนนี้ก็ 1,120 ซับนะครับผม น่า เดี๋ยวขอดู stream แป๊บ ใจเย็นๆใจเย็นๆ นะระหว่างรอภาพพักหน้าจอฮะ โอเค จัดของแป๊บฮะ ก็ดูภาพนี้ไปก่อนฮะภาพที่ตาตึงใจฮะ เป็นภาพที่แบบว่าแบบลึกซึ้งมากครับ จะบอกว่าลึกซึ้งมากก็ได้นะฮะ โอเคตอนนี้เรามาที่หน้าเกมละ นะฮะ ไม่ได้กลับมาเล่นซะนาน ไม่พิ้วเลย โอ้ยหายแล้วอ่ะโอ้ย โอ้โห โอ้โห ล่มล้านอ่ะ เยอะเวอร์ฮะ โอเค โอเค มาแล้ว จะเปลี่ยนเป็นภาพไปนะฮะ ภาพไหน <laughs> ภาพไหนน่าสนใจเราก็จะเปลี่ยนนะ นั่นนะ ไม่แหลกวะ โอเคหายละ เริ่มหน่วง โอ้ ตายวะ ทำไมแคนไม่ช่วยวะ ทำไมแคนไม่ช่วยวะ ไม่ <laughs> ฟันเหล็กฟันเหล็ก ฟาร์มาดีกว่า เปลี่ยนภาพเร็ว นี่ เนี่ยแคนทำไมไม่ช่วยวะ เนี่ยแคนทำไมไม่ลงกันวะ <laughs> ไอ้เหี้ยหายไป เนี่ยแคนทำไมไม่ลงกันวะ ยังไม่หาวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระโดด ผมคงต้องออกรอบนึงก่อนแล้วฮะ โอ้โห ต้องออกว่ะ ขอออกแป๊บ ใจเย็นๆ โอเค <laughs> กูขำภาพว่ะโอเค ลงอะไรเดียเมื่อกี้แหละ พี่ปิ้งเนี่ย จำแม็กได้เปล่า แม็กไหนวะ ไม่รู้อะ เดี๋ยวเมื่อกี้ภาพไม่มาสัตว์ กูงงเลย โอ้ยเหี้ยตายสัตว์ เฮ้ยเอ้า โอ้โหมาไงวะ โอเคแคร์ไม่ช่วยเลยอะ แคร์ไม่ช่วยเลยนี่ แคร์ไม่ช่วยเลย แม่งเซ300แตกเฮียนั่งร้องไห้สัส อารมณ์เกมเมอร์จริงๆคนนี้ มาฟันเหล็กนะฮะ อารมณ์เกมเมอร์จริง อารมณ์เยอะชิบหายด้วยประเด็น <laughs> ลูกแคนนี่โหหนาวเลย แหลกๆไงวะ น่วงๆ ไม่ยิงเลย ปืนเหี้ยอะไรอ่ะ <laughs> นี่มันปืนเหี้ยอะไรอ่ะ ไม่ตายเลยเหี้ย เอ้ยตายวะ ไอ้เหี้ยไม่ตายวะ ไอ้เหี้ยนี่ถึกชิบหาย ผมไม่ตายแต่ ยิงยังกดอะ โอ้ยเหี้ยยิงจะตายสัส อย่ายิงนะสัสขอร้อง มาดิเหี้ยมาดิ <laughs> จะเป็นมาร์คฟันเหล็กต้องปากดีด้วยนะฮะบอกกันเลย เป็นพี่มาร์คฟันเหล็กหล่อของเราต้องปากดีด้วยฮะ มาแล้วฮะช่างเหา ตายฮะตายตายตายไป โอ้ยไอ้เหี้ย VS พ่องลวงนะ ตายเหี้ยโอ้ กูเนี่ยตาย มันเล่นหลังกูละ เหี้ยกูโง่เหรอจ๊ะ โอ้ย เหี้ย แม่งตายเหี้ย <laughs> วิ่งแล้วกูอะ <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งเถื่อนจิ๊บหาย โอ้โหไม่ตายเน็ตเคยิงมันเป็นชุดเลย ออกวาย มาตาย ล้มกันเป็นกระสอบทรายเลยทิศเย็ด โอเค เก็บไปไม่กี่ตัวเองแต่อยู่นานนานไอ้สัตว์ จังหวะหล่อยไอ้เหี้ย ตายไหมนะไม่ตายก็ โอ้โหไม่ตายด้วย เยอะ เอา โอ้ยเหี้ย เอ้ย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  ไม่ตายจริงว่ะ อ๋ออ๋ออ๋อบุรุษผู้ไม่ยอมตายเหี้ย โอ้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  ใจเย็นใจเย็นเอ้ยไอ้เหี้ยมึงใครอะ ไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้เหี้ยแกไม่ช่วยวะเนี่ยแคนทำไมไม่ลงกันวะนี่ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดดูแชทก่อนแชทของ stream เอาหลุดเลยกู โถ ล่าล่า <laughs> ล่า เป็นธรรมดาฮะเรื่องล่าหาอะไรเงี้ย โอเค ล่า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  โอเคล่าอยู่แล้วครับผมไม่ต้องห่วง เอาไอ้เหี้ยกูเปิดหน้าเขาแล้วเพลินเลยโทษที ไอ้เหี้ยเปิดหน้าเพลินเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยฮาโอเคผมปิดแชทแป๊บมาเล่นต่อ กูเปิด ดูของในครั้งนี่ทีไรผมหลุดบ่อยมากเป็นที่คอมผมหรือว่าเป็นที่เซิร์ฟก็ไม่รู้นะ แต่มีคนบอกว่าเป็นที่เซิร์ฟมั้งครับรู้สึก ไม่น่าจะเกี่ยวที่คอมผม ก็สบายใจไปฮะ ก็รู้สึกดีนะ <coughs> พูดมากเดี๋ยวเนี่ยแค่แต่มันไม่ลงกันวะนี่ จะโดนลิขสิทธิ์ไม่ได้สัตว์ไม่ใช่ไง เย่ ส่วนใครเนี่ย ส่วนใครจะเล่นกับผมก็ตีมาครับแบบนี้น่ะเนี่ยแล้วผมจะรับตีแล้วก็เล่นด้วย นายเอ้ยนายใจเย็นดิมึงอะ <laughs> เอ้ยมึงโอ้โหใจร้อนว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยหลบไอ้เหี้ย นี่ไงนี่ไงยิงเพื่อนกูไอ้สัตว์ อย่ายิงเซ็ตแลกู เฮ้ยมันยิงเซ็ตแลแตกไอ้สัตว์ โอ้โหโอ้โหนารูโตะนารูโตะโอ้โห โอ้ยนารูโตะแตกไอ้เหี้ยเฮฟวี่แตกโอ้โหหน้ากูละตวง โอ้โหแตกไอ้เหี้ยทำได้ไงโอ้โห นี่บอกเลย เก็บของแป๊บ เย้ เย้ แม็กมาด่วนๆ DX อะ โอ้ไม่พก DX มาเลยเหี้ย เกาะไหนมันถึกกว่ากันวะเหี้ย เกาะไอ้หมวกไหนมันถึกกว่ากันวะ สำหรับตัวกูคิดว่าออปติมัสวะ หรือเปล่าวะ เย้26แม็กไปเขาเมา เขาเมาเขาเมาสูง20ไอ้สัตว์ มาเลยเขาเมาเขาเมา เฮ้ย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  มึงใครเฮีย เอ้า ไอ้เฮียคนที่ตีกูนี่หว่าโอ้ไอ้ชั่วไม่ใช่หรอวะไม่ใช่นี่หว่า เขาไม่ได้ชั่ว เขาคนดี ตายเลยอีอี บึ้งนั่นไงกูว่าแล้วต้องหลุดไอ้เฮีย จะร้องไห้ โอเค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 สวัสดี3คนด้วยนะครับผม ชวนเพื่อนไปดูกันเยอะๆนะฮะใครที่อยู่ก็ขอให้แชร์คลิป อะไรอย่างนี้ไปด้วยนะฮะ โอเคมาแล้ว เจอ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  โอ้โห เย้ เฮ้เฮ้ โอ้ อยากจะรู้เธอเป็นอย่างไร เอาเดฟมา ฟักยูศาสตร์เอาแหมตีไม่ได้เฮ้ย จะตีแกล้งๆหน่อยเถอะ เดี๋ยวนี้มีพวกถึกๆมาแล้วว่าผมจะสู้เขายังไงอะ เอาอะไรฆ่าดีอะ อ๋อเขาเหนือกว่า <laughs> ตายเลยฮะ อยู่ดีก็ตายฮะ เอ้าไอ้เหี้ย โทษทีลืมจอไอ้สัตว์ <laughs> เหมือนจะเล่นไอ้เหี้ย ไม่หาซะเลย คลิกจนปวดนิ้วเลยอะฟาร์มาร์รู้สึกได้เลยนะ โอเค โอ้โหหลุดอีกแล้ว โอ้กูละเซ็ง คือกับว่าก็ว่าเยอะก็ว่าเยอะ โอเคนะฮะ โอเคเข้าปึ๊บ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  โอ้ยเหี้ยแสบหน้าไอ้สัตว์ แลมออมก็อดทีมสุดยอดเลยนะมึง กูยังเติมลูกไม่เสร็จเลย เอาคีแอดนี่หว่าไอสัตว์ ก็ว่ายิงเป็นแม็ก ใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ย เออของมึงต้องถึงด้วยเฮีย ไอ้เฮียต้องไม่ยิงกูนะ โอ้ใจเย็นไอ้เฮีย โอ้ไปงี้ทางงี้ยังไงกูเสียเปรียบ <laughs> เวียตายเหี้ย หน้ากูมาตัว เฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ กากแยะ กากฮะ ทำใจฮะ ถ้าจะดูต้องทำใจ นี่ ตอนนี้มีคนดูกี่คนนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีเลยมั้ง รู้สึกว่าจะไม่มีคนดูฮะ เดี๋ยวอยู่ stream แม่งเล่นๆไป ตอนนี้22นาที นี่22นาที มาแป๊บเดียว มีนานใหญ่เว้ย แหลกไอ้สัส FPS มันตกอ่ะ ไม่ตายไอ้สัส เอาตาย <laughs> โอ้ย เอาไอ้เหี้ย ตายเลย อ้าวหลุดไอ้สัตว์ จังไรมากไอ้เหี้ย หลุดเลยบ่อยวะ โอ้สายิงหัวกอล่ามแตกห่าเอ้ย เฮ้ยเซ็งเลยเฮ้ยทำไมแขนไม่ลงมาวะ นี่ดูภาพนี้เรากันนะฮะ เมื่อไหร่ผมจะมีคนดูเยอะ <laughs> มันจะมีวันนั้นหรือเปล่า มันจะมีวันนั้นหรือเปล่า ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งก็ ล้อมห่าอะไรกันวะ ไอ้เหี้ยใจเย็นดิ นักลบเยอะไม่ชอบเว้ย โอ้โหเหี้ยปั๊มอย่าไม่ติดจัดช้าไปช้าไป กูมาช้าไป รู้หรือเปล่า พอเลิกไอ้เหี้ย นี่ฝากฝังไว้ด้วยหน้านี้นะว่ารู้สึกว่ากูเนี่ย <laughs> จะหลุดบ่อยเกินไอ้เหี้ย โอเค บ๊ายบายแล้วเจอกัน See you again this day เจปืน Little จุ๊บจุ๊บไม่ใช่อันนั้นฮาร์ล็อกเกอร์